ถามโอเคไหม สบายเมื่อกี้มี
ที่จะ ที่จะมาซ้อมก่อน
นี่กีฬาอะไรอ่ะ
ที่แข่งในยิมนาสติกไงยิมนาสติกทีนี้วันติกเขามองว่าบางทีพอเจอ
วัน
โอ้ไม่เลยดูหมายถึงว่าดูทั้งหมดหรือว่าดูเฉพาะ
สนามเป็นโปรดิวเซอร์สนาม
ครับผมก็ทางท่านก็ได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของด้านที่จอดรถ แล้วก็สนามแข่งขันเอาไว้นะครับ จะมีในส่วนของ Convention Hall แล้วก็ ลานโบว์ลิ่งกับลานด้านหน้าก็ มีความมีเตรียมการเตรียมความพร้อมมาอย่างดีครับมีทั้งหมด สาม สนามครับก็ที่ Convention Hall ชั้น ห้า ลานโบว์ลิ่งชั้น ห้า แล้วก็ หน้าลาน มีกีฬาแข่งขัน สี่ ประเภทนะครับ มีเทควันโดคาราเตโด แล้วก็ โบว์ลิ่งกับเพาะกายครับผม